ครับตอนนี้สวายใช้300นำที่วาครับ2 9 5ครับ
นี้บิวครับไกด์ชุดเท่าไหร่ครับ
4 2เองเหรอ
หัวมันโต
หัวโอ้โห
แม่งของอะไรครับ
เจไม่กี่วันที่แม่สายเจอรถถังเยอะเหรอเจอรถถังตัวแรกตัวเก่าแหละยังไม่ขึ้นเลย
สวายถังต่อไปลงทะเบียนได้แล้วนะครับ จะได้ต่อเนื่องไปนะครับไม่เสียเวลา หรือสั่งใช้มาลงทะเบียนจ่ายเงินก็ได้นะครับเพียงแต่จำชื่อและหมายเลข ให้ตรงกับเท่านั้นเองนะครับมาแจ้งที่กรรมการได้ครับ
เมื่อกี้นึกไม่ติดตะวัน รอบแรก
เราก็มีหน้าที่ในการที่จะ สามารถอายัดทรัพย์สินได้นะครับถ้าเห็นว่า ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
เนี่ยมันมาเจอตอนเย็นนี่แหละ
รับไม่รู้เรื่อง
บึก
น้ำเมื่อคืนก็สวย
เอาปลดในน้ำแล้วมั้งพี่ตุ๋ม
หืม
โอ้ my god
ที่บึกเหรอ
ร้านครับจะได้เงินได้แล้วนะครับชั่วโมงต่อไปครับต่อไปครับ
โอ้โห พี่ตู่ยกหางได้ไหม
ไม่ไหวมั้งครับ
โอ้โห 10 โลได้มั้งเนี่ย
กว่า
โอเคยัง ปล่อยนะ
โอ้โห